เป็นไงบ้างฟ้า ดีขึ้นไหม
ยัง ยังไม่ดี
ไหนหาดีเร็วๆอันนี้อะไร
อันนี้ ห้าใบห้าสิบล้านเอ้ยสามสิบล้าน
ห้าใบเหรอ โอ้สามสิบล้านอาชีพวันนี้
แปดสองหกศูนย์เจ็ดเก้า
รางวัลที่หนึ่งถูกไหม
ไม่ถูก
รางวัลที่สองรางวัลที่สองดูดิ
เจ็ดเก้า สี่หกสองเจ็ดสองเก้าเฮ้ยใช่อ่ะเฮ้ยถูกรางวัลที่สองอ่ะ
ไหน ไหน
อ๋อดูผิด
ดูผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเราอะ
เอาดีๆเอาดีๆ
แปดสองหกศูนย์เจ็ดเก้าแปด
อย่าเป็นภาชนะใส่น้ำให้มากนักเลยเราอ่ะ
แปดสองหก
สงสัยอยากมาทำงานทุกวันอาทิตย์มั้ง
อืมใช่รู้จักไหมภาชนะภาชนะใส่น้ำ
ไม่รู้
ที่เป็นรูปทรงใหญ่
ไม่รู้อ่ะ
เป็นไงมั่ง
ไม่ ไม่มี
เจ็ดเก้าก็ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยเจ็ดเก้าอ่ะมีแต่เจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้า
โอ้ยตายแล้ว อืม
เจ็ดเฮ้ยเสียดายเนาะ
อืมอืม
เนาะ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนในนี้เลยนะ
เหมือนอะไรอ่ะ
เจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าใช่ไหมแต่อันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเก้า
อืมถูกสามตัวท้าย
แต่อันนี้เจ็ดเก้าแปด
ไหน
นี่ไง
เออว่ะเฮ้ย
เนี่ยเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดเก้าแต่อันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
โอ้ ก็เป็นเก้าแปดรางวัลที่เท่าไหร่วะนะ
รางวัลที่ห้า
โอ้วันที่ห้ากี่หมื่นวะเป็ดเปิดดูข้างหลัง
สามไอ้สองสองหมื่น
รู้ได้ไง
นี่ไงมันบอกไง รางวัลที่ห้าสองหมื่นบาท
อ๋อมันมีบอก
อืม
เออเราก็ไม่รู้
ศูนย์หกห้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่ ความหวังอยู่ไกลเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยมันเหมือนเห็นเลยวะห้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า
ไหน
เร็ว
มันก็อย่าทำให้ตื่นเต้นมากเลยวะ
เสียดายเนาะ
ทำไมอ่ะ
ห้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านี้เจ็ดเจ็ดเก้า
ไม่ใกล้เลยฟ้าอะไรไหนดูวะ
นี่ไงนี่ ห้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าแต่เขาศูนย์หกห้าเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้ถูกสามตัวท้ายไหนนะนี่นะ
อืม
ไหนวะ
นี่ไง
อืมห้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าอ๋อ
เสียดายเนาะ
เขาซื้อได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอ่ะ
ครบแล้ว
หมดแล้ว
ใช่
ไม่มีถูกเลย
ลองลองกดดูดิลองกดตรวจดูดิ
เออ
เล็กขอตัว
เผื่อเราตามไม่ดี
เออลองลองลองกดตัวทีที่มันจะเป็นไงบ้างอ่ะ
หน่อยดิ อันนี้เอาเดี๋ยวอันนี้สามสิบล้านไว้ก่อนเผื่อเราไม่เผื่อเรามองไม่เห็นไงเออ
อาทีละใบเลยอาทีละใบนะ เอาเราเผื่อเรามองไม่เห็นมันอาจจะถูกรางวัลอื่นก็ได้
อืม
ศูนย์
อืม
หกห้า
อืม
เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า
ไหนไหน
น่าเสียดาย
ไหนไหนมันเขียนว่าไง
น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัล
อ้าวใบอื่นใบอื่นใบอื่น
พยายามทิ้งได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้
ไม่ได้ เราต้องทำลายหลักฐานเราแอบมาไง
เออแอบมา
หนึ่งห้าสามเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งห้า หนึ่งห้าสาม เจ็ดเจ็ดเก้า
น่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลแหม ไอ้เซ็งไอ้ยังเหลือยังเหลือ
เฮ้ยยังมีหวังยังมีหวัง
เอาไม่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  อันนี้อะไร พิมพ์ดิ
เจ็ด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 เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เก้า
อืม มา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 ยังเหลือยังเหลือเขาเขาไปเอาเจ็ดเก้ามาจากไหนวะเนี่ย
ห้าใบ สามสิบล้านเลยนะ
อืมอืมอืม
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ถูกคงจะเลิกขายโซยูแหละกูว่า
เก้าเก้าเจ็ด
ขายได้อะ
น่าเสียดาย
ไม่ถูกรางวัล
อุ้ยห้าใบเลยเนาะ
เออ
แปดสองหกศูนย์เจ็ดเก้า
เอาเดี๋ยวเย็นนี้ให้ไปนุ่นแกงเลย ต้มยำ
แปดสองหก
ต้มยำลอตเตอรี่เมนูใหม่
ศูนย์เจ็ดเก้า
ฮ่าโอเคไม่ถูกแล้วแค่นี้แหละเอาไปเก็บคืนเอาไปคืนเนาะ
เออ
เซ็ง
ถ้าเขามาตรวจแล้วเขาถูกทำไงอ่ะ
ฮะ
ถ้าเขามาตรวจแล้วเขาถูกทำไงอ่ะ
ไม่ถูกหรอก
แสดงว่าเรามันไม่เซียนใช่ปะ
ใช่เราไม่เซียน ไปบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊าย
เงินสามสิบล้านปิวหายเอ้ยหาสามสิบล้านที่ไหน
เออ
หกสิบล้านหกสิบล้านบวกสิบสองล้านเป็นหกสิบ
อือหือคิดเป็นจริงเป็นจังนะ
เจ็ดสิบสองล้าน
อูเจ็ดสิบสองล้าน
เออมาหายไปกับมือเลยอ่ะ
เออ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 
ทำไมเราไม่มีวาสนาอุตส่าห์ไปขโมยของเขามาแล้วเนี่ย
เออ ซื้อหวยไม่ถูกหรอกซื้อโซยูถูกกว่าเนาะ
ใช่โซยูร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะหนึ่งกล่องมีห้าซองหนึ่งซองมีสิบห้ากรัมนะคะ
เออ เออ เออ
มีทั้งหมดสามรสชาตินะคะอ่าหนึ่งโกโก้สองกาแฟสามชาไทยมีพร้อมส่งนะคะสั่งมาได้เลยนะคะบ๊ายบาย
เออ